สวัสดีครับผมชื่อนายณัฐวัตร สีลำดวนครับ
ผมนายประจักษ์ โคตรสงครามครับ
วันนี้ผมจะมาสอนโหลดแอป หมอชนะนะครับ เข้าแอป Play Store ได้เลยครับ M O R C H A N A แล้วคลิกติดตั้งครับ
แอปนี้ไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะ
ช่วยติดตามคนไข้ที่เป็น ผู้ป่วยติด
โควิดนะ
คน ที่เป็นโควิดครับผม เปิดแอปครับ ลงทะเบียนครับผม ยอมรับครับ
บรรยายด้วย
แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองครับ เพื่อเป็นปกหน้าจอครับ ถัดไปครับผม อนุญาตให้เข้าถึงครับ แล้วก็ทำการประเมินนะครับ คุณมีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่ กรุณาเลือกอาการที่ตรงกับคุณ เลือกได้มากกว่าหนึ่งอาการ มีไข้สูง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไป ไอ เจ็บคอ เหนื่อยหอบผิดปกติ อาเจียน ไม่มีอาการใดๆข้างต้น
ประจักษ์มีข้อไหนบ้างประจักษ์
เอ่อ ไม่ไม่มีอาการใดๆครับ
กดถัดไปครับผม
ต้องคิดดูนะต่อ
คุณได้เดินทางไปต่าง ไปต่างประเทศในช่วง สิบสี่ วันก่อนหรือไม่
ไม่เลยครับ
ถัดไปครับผม คุณได้อยู่ใกล้ชิดกับคน ที่มีความเสี่ยงในช่วง สิบสี่ วันก่อนหรือไม่ครับผม
เออ ไม่มี ประวัติครับ
คุณได้ประกอบอาชีพที่ใกล้ชิดกับชาวต่างชาติหรือไม่ครับ
ไม่เลยครับ
ครับผม รับ คิว อาร์ Code ครับผม
โอเคเนาะ คิว อาร์ Code นี้หมอก็ใช้ไว้สแกนอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ยังไงครับประจักษ์วิธีการติดตั้งแอปหมอชนะไม่ยากนะครับ
ครับ ไม่ยากครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับ
ขอบคุณครับ